สวัสดีครับ มาพบกับเซลมิน Thor Auto อีกแล้วนะ วันนี้ผมมีรถน่าใช้งานหนึ่งคันนะ เป็นรถไซส์ M ขับในเมืองก็ได้ขับออกต่างจังหวัดก็ดีนะครับ กับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Entry ปี สองพันยี่สิบ สีบรอนซ์เงินสวยๆกันเลยนะพี่ ก่อนรับชมรายละเอียดตัวรถผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Thor Auto นะ และก็ไม่พลาดการรับชมการอัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัท Thor Auto หรือว่ารถที่มีอยู่ในสต็อกนะครับอ่ามาเริ่มที่รายละเอียดด้านหน้ากันเลยพี่ นี่เลยไฟหน้าใสๆแบบนี้เลยพี่ไม่มีรอยหินกระเทาะรอยแตกร้าวนะ เป็นไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะตัวนี้ก็เนี่ยเป็นในส่วนของ Vios นะ ตัวหน้า Gen สี่นะครับ สวยนะ และโฉมนี้บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆด้วยนะครับนะมาต่อที่ด้านข้างเลย ด้านข้างจะได้เป็นล้อกระทะฝาครอบล้อแบบนี้เลยนะ ดอกยางหนาๆแน่นๆนะยางมิชลินด้วยนะแล้วดูซุ้มล้อใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีพวกยางมะตอยเกาะกินนะน้ำมันโช้คนี่ไม่มีรั่วซึมรั่วไหลเลย อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มาต่อที่กระจกมองข้างแบบพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้แบบนี้กันเลยนะที่เปิดประตูเป็นแบบที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ เป็นแบบกุญแจรีโมทด้วยนะคันนี้นะฟิล์มสีดำสวยๆกันไปนะครับ มาต่อที่ด้านในนะครับ ผมนะคุมโทนด้วยกับสีดำแบบนี้เลย แล้วดูเบาะผ้านะหน้าหลังนะ ไม่มีฉีกขาดลายสวยๆแบบนี้กันเลยพี่นะแล้วดูโครงสร้างกันต่อ โอ้โหเป็นไงแน่น ๆ แบบนี้พี่ไม่เคยแกะเลยนะพี่นะ ไม่เคยแกะเลยโอ้โหเม็ดอาร์ตเดิมโรงงานพี่ลูบไปไม่ต้องกลัวบาดมือเลยพี่ แล้วสังเกตดูนะนี้จะมีสองสามชั้นที่เขาติดต่อกันมานะ ไม่มีอ้าออกเลยพี่ แสดงให้เห็นถึงว่ารถคันนี้เดิมจริงๆนะครับ เดิมโรงงานเลยนะ ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าเดิมโรงงานเลยรถสวยๆสร้างเกรดเอที่เราคัดสรรมาให้นะพี่ มั่นใจได้เลยพี่มาเซโลทอโต้รถสวยๆเลยดีไปใช้แน่นอน นี่ในส่วนที่วางแก้วนะครับ มีให้แบบนี้เลยนะแล้วดูประตูนะครับ ไม่มีรอยซีดหรือรอยแตกรายงานเลยพี่นะครับ แล้วก็ที่วางกงวางแก้วมีให้เครื่องเสียงมีให้ครบๆเลย ฟิล์มใหม่มากๆนะพี่นะแล้วก็ยังขอบประตูบอกเลยว่าไม่มีร่องรอยของการฉีกขาดเลยนะครับ ผมนะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วดูแม่นะตรงนี้นะ สวยแจ่มสดๆเลยพี่นะรถสวยๆแบบนี้บอกเลยว่าอย่าพลาดนะครับ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังซ้ายกันบ้างนี่เลยพี่เบาะผ้าทรงหนาๆแบบนี้กันไปเลยพี่เบาะผ้าทรงหนาๆแบบนี้เลยมีที่วางแก้วให้นะครับ นะแล้วก็นี่เลย โครงสร้างบอกแล้ว ผมมั่นใจให้แกะให้ดูโครงสร้างทุกคันทุกอันนะพี่นะเพราะว่าผมบอกก่อนว่าเราต้องเราอะบริษัทเราหารถเกรดเอมาใช้มาขายให้กับคุณลูกค้านะ เพื่อที่ว่าไม่ได้มีปัญหาตามหลังนะครับ ผมนะแล้วก็อยากให้ลูกค้าทุกท่านได้รถสวยๆรถโครงสร้างดีเครื่องยนต์ดีไปใช้นะครับ ผมนะเลยต้องหารถดีๆแบบนี้มาขายให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ แล้วดูคอนโซลประตูพี่ใหม่ๆแบบนี้เลยนี่เห็นแล้วเฉลยมาแล้วฟิล์ม สาม เอ็ม เลย พี่ได้ฟิล์ม สาม เอ็ม ไปใช้กันเลยนะพี่นะล็อกเด็กใช้งานได้ปกติเลย เห็นไหมยางขอบประตูก็สวยๆแบบนี้นะนี่เม็ดอาร์คที่ประตูมีให้แบบนี้เลยพี่นะเม็ดอาร์คที่ประตูมีให้แบบนี้เลย ในส่วนล้อหลังนะครับ ผมนะซุ้มล้อหลังนี่ใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีสนงสนิมไม่เห็นเลยนะ ถ้าผมดูไม่ผิดเนี่ยรถคันนี้เนี่ยช่วงล่างเนี่ย พ่นกันสนิมมาให้แล้วนะพี่นะพ่นกันสนิมมาให้แล้วมั่นใจเลยพี่ออกไปพี่ไม่ต้องพ่นซ้ำนะเพราะรถคันนี้ทำมาหมดแล้วพี่ เหลี่ยมคมสันอยู่ครบๆแบบนี้ไปเลยพี่ไม่มีรอยจุบหรือรอยบุบให้เห็นเลย ในส่วนของด้านหลังนะครับผมนะนี่คิ้วโครเมียมที่โคมไฟมีให้แบบนี้เลยนะป้ายทะเบียนห้าแปดสามเจ็ดแบบนี้ไปใช้พี่ไฟทับทิมด้านล่างมีให้นะเดี๋ยวผมไปเปิดฝาท้ายให้ดูนะว่าแจ่มขนาดไหนนะ กว้างขวางแบบนี้เลยนะพี่นะไม่ว่าพี่จะเก็บเอกสารหรือกระเป๋าเดินทางนะรถคันนี้ตอบโจทย์ทุกการเดินทางแน่นอนนะพี่นะแล้วก็ในส่วนของยางอะไหล่นะครับนี่ใหม่ๆแบบนี้ไม่มีร่องรอยของการใช้งานเลยเครื่องมือมีให้แม่แรงของ Vios เนี่ยจะอยู่ในส่วนของเบาะนั่งด้านหน้านะด้านล่างนะด้านซ้ายนะพี่นะอ่าแม่แรงจะอยู่นั้นเดี๋ยวบางคนตกใจให้แม่แรงไปไหนอยู่ตรงนู้นนะพี่นะยาแนวนะครับมีให้แบบนี้เลยนะเห็นไหมว่ายาแนวเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลยพี่นี่ดูด้านล่างนะ แรงไม่เห็นว่ารถคันนี้ไม่เคยโดนจิ้มท้ายมาเลยผมแกะให้ดู เป็นไงครับพี่เป็นไงครับยาแนวโรงงานแบบนี้เลย นะสวยๆเลยแล้วก็ในส่วนของนี้ก็ น็อตเดิมโรงงานนะฝาท้ายเห็นไหมว่าที่ผมบอกว่าเดิมดูจากยาแนวเสร็จแล้วก็มาดูตัวฝาท้ายนะว่าน็อตเดิมไม่มีขยับเลยน็อตเดิมจากโรงงานเลยเม็ดองเม็ดอาร์มีให้แบบนี้ แผ่นซับเสียงสวยๆเลยพี่ นะสวยๆแจ่มๆแบบนี้นะรีบมาจับมาจองกันเลยนะพี่นะรีบมาจับมาจองกันเลยแล้วดูซุ้มล้อหลังขวา สวยๆใสๆเลยพี่สวยๆใสๆแบบนี้เลยพี่ นะไม่มีสนงสนิมไม่เห็นเลยแล้วไม่มีน้ำมันเยิ้มของโช้คเลยนะพี่นะตัวฝาครอบเนี่ยไม่มีร่องรอยของการขูดฟุตบาทเลยสวยงามจริงๆพี่ นะ แล้วในส่วนนี้ ห้องสารหลังขวาเห็นไหมว่าเบาะทรงไม่เสียเลยพี่เบาะเดิมๆโรงงานเลยพี่ นะแล้วก็อันนี้ก็ เม็ดอาร์คแจ่มๆเลยพี่เม็ดอาร์คแจ่มๆแบบนี้ไปเลยพี่นะสวยงามจริงๆนะเดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับกันเดี๋ยวเราไปดูฝั่งคนขับกันว่าเป็นไง นี่เลยครับพี่ กระจกไฟฟ้าสี่บานคุมโทนได้จากฝั่งคนขับเลยนะฝั่งคนขับจะได้เป็นแบบออโต้ด้วย เซ็นทรัลล็อกมีให้นะครับผมนะแล้วก็ในส่วนนี้ก็มีระบบการลื่นไถลนะครับผมนะก็ปรับพับกระจกไฟฟ้า แล้วก็ที่เปิดฝาท้ายเปิดฝาถังน้ำมันอยู่ในตำแหน่งนี้นะพี่เบาะคนขับสามารถปรับสูงต่ำได้นะคนสูงใช้ได้คนเตี้ยใช้ได้นะอ่าไม่ได้บูลลี่กันนะครับผมอันนี้คือบอกตามหลักความเป็นจริง แล้วก็แล้วก็ในส่วนนี้พวงมาลัยได้เป็นสามก้านมีแอร์แบ็กให้นะครับเลขไมล์ที่ หนึ่งแสนห้าพัน กิโล นะวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม มีให้นะครับแอร์อนาล็อกเลยเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดแบบนี้เลยพี่สวยแจ่มแจ่มมันไปเลยพี่นะแต่ผมพาไปชมในส่วนของตัวเครื่องกันเดี๋ยวแวะชมซุ้มล้อหน้าขวาก่อน แบบนี้เลยพี่เห็นไหมว่าไม่มีน้ำมันเยิ้มหรือโช้คแตกอะไรนะแล้วดูยางไอเนี่ยยางรองเบ้าโช้คอะครับเห็นไหมว่าไม่มีฉีกขาดด้วยนะอยู่ในสภาพสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะนี่เลยเห็นไหมว่าหมุดเดิมโรงงานเลยพี่นี่หมุดเดิมโรงงานแบบนี้เลยเดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างว่าเป็นอย่างไรนะครับ นะว่าจะแจ่มไหม นี่เลยครับ พี่ดู ไล่เลียงให้เห็นเลยนะเม็ดอาร์คเดิมฝาโปร่งแบบนี้เลยนี่โตโยต้า นะแล้วดูน็อตนะฝาโปร่งไม่เคยแกะพี่น็อตเดิมโรงงานหมดเลยนี่ดูตรงนี้ก็เดิมโรงงาน นะมาต่อที่กาบขวานี่นี่น็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมโรงงานพี่นี่เม็ดอาร์คนี่ตรงนี้ให้เห็นเลยว่าเดิมโรงงานจริงๆนะถ้าเกิดว่ามีการชนมาเนี่ยแล้วทำมาใหม่เม็ดอาร์คตัวนี้จะหายไปนะพี่นี่แล้วดูเบ้าโช้คตรงนี้นี่เม็ดอาร์คเดิมโรงงานเลยมอกมีให้นี่แล้วก็ในส่วนของเครื่องนะครับไม่มีน้ำมันเยิ้มหรือน้ำมันรั่วซึมเลยนะสวยงามมากนะคันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าสวยงามมากนะแล้วก็คานหน้าก็ไม่เคยแกะด้วยดูจากตรงนี้ได้เลยพี่คานหน้าไม่เคยแกะ นี่น็อตเดิมๆโรงงานเลยพี่ นี่แบบนี้เลยนะเห็นไหมดูกาบซ้ายนี่ โอ้โหมั่นใจให้ดูรอบคันเลยพี่เดิมเดิมเดิมแบบนี้พี่รีบมาเอากันไปเลยพี่ นะกับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Entry ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์แสนโลนะราคาดีๆเลยพี่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน หกพัน ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวพี่นะพี่ได้รถสวยๆได้รถดีๆเครื่องเกียร์ดีโครงสร้างเกรด เอ ไปใช้พี่หากสนใจอย่ารอช้ารีบมาจัดกันไปเลยนะพี่